ขอถามหน่อยค่ะ ทำไมอาจารย์ถึงกินโปรตีนถึง สิบสี่ เม็ดคะ กินเยอะจังเลย
คือคนถามยังไม่เคยอายุหกสิบสี่ปี นะ คุณว่าบ้านเก่าๆเนี่ย มันต้องบำรุงรักษาเยอะกว่าบ้านใหม่ๆไหม แน่นอน
ใช่ค่ะ
อืม ใช่เนาะ
บ้านเก่าๆมันจะมีปัญหาจุกจิกเดี๋ยวท่อน้ำรั่วเดี๋ยวส้วมตันเดี๋ยวตะแกรงมีปัญหาเดี๋ยวฝ้าทะลุอะไรเนี่ยนะครับเพราะความตามอายุของมันแต่ถ้าบ้านใหม่ไม่ค่อยมีปัญหาผมเหมือนบ้านเก่า การบำรุงรักษามันต้องใช้เยอะกว่าคนอายุน้อย และอย่างหนึ่งทำไมผมไม่กลัว ผมอยู่กับโปรตีนพวกนี้มา ยี่สิบ ปีผมเห็นคนอื่นกินตัวผมเองกิน เพื่อนๆกินคนรู้จักกินผมรู้ว่าความปลอดภัยมันอยู่ตรงไหนผมก็เลยกล้ากิน
อืม
แล้วการที่เราคือผมบอกก่อนนะ ถ้าใครอ่านรายงานทางการแพทย์เยอะๆจะพบว่า เราไม่แน่ใจนะครับนักวิทยาศาสตร์ไม่แน่ใจว่าเราสามารถทำให้ใครอายุยืนกว่าปกติได้ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่ากินอาหารเสริมแล้วจะอยู่นานเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจที่จะรับรอง แต่ถ้าเรากินอาหารเสริมให้เป็น ระหว่างที่เรายังอยู่เนี่ยเราจะมีความสบายมากกว่าคนที่ใช้มันไม่เป็น
อืม
ผมยกตัวอย่างเช่น รุ่นเดียวกันบางคน ก็เดินไม่ค่อยไหวเพราะปวดเข่า บางคนก็ปวดหลังบางคนหมอนรองกระดูกทับเส้นบางคนไหล่ติดบางคนว่าไปเยอะแยะเลย อาการเหล่านี้ ผมแทบไม่มีเลยแทบนะแทบแทบไม่มีเลยหรือถ้ามีก็น้อยแล้วถ้าเป็นก็หายเร็วนะครับเพราะนั้นมันช่วยให้เรามีชีวิตที่สบายขึ้น
อืม
คุณจำคำพูดผมให้ดีวันใดที่คุณอายุหกสิบกว่าคุณจะเห็นเลยว่าการที่เรามีตัวช่วยเยอะ และตัวช่วยนั้นไม่ได้เป็นอันตรายต่อเราแล้วเราใช้เป็นคุณจะมีชีวิตที่สบายกว่าคนอื่นที่ไม่มีตัวช่วย